โอเคครับ สวัสดีครับ ผมไมค์ภาคภูมิครับ รับบทเป็นคินในเรื่อง KinnPorsche The Series ครับ
สวัสดีครับ ผมอโปณัฐวินครับ รับบทเป็นพอชครับ
สวัสดีครับผมไบเบิลวิชภาสเมธกุลครับผมรับบทเป็นเวกัส
สวัสดีครับ ชื่อบิวจักรพันธ์พุทธาครับ รับบทเป็นพีทครับ
ครับอ่ะ
สวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับผมรับบทเป็นคิมครับ
สวัสดีครับบาร์โค้ดตินสิทธิ์รับบทเป็นปอเช่ครับผม
พรุ่งนี้แล้วซีรีส์ของเราที่ทุกคนจะได้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างก่อนคะ
อ่ะให้น้องเล็กก่อนน้อง
เพิ่งดูเสร็จเมื่อกี้รู้สึกไงบ้าง ว่าคนที่จะได้ดูเป็นไง
จะไม่ spoil อะไรมาก
คือไม่ต้องพูดตอนนี้จะร้องไห้แล้ว
แล้ว
คือแบบ เอ้ยมันทุกอย่างมันแบบสมการรอคอย คือพวกเราตั้งใจกันมากครับ แบบว่าเราฝึกอะไรหลายๆอย่าง เราเหมือนซ้อมฟุตบอล คือเราลงไปเตะกับมัน เราไปซ้อมกับมันทุกวัน แต่เราไม่เห็นแบบผลงานจริง ๆ สักทีจนเราได้มาเจอเนี่ยครับ เรามาดู EP แรก มันทำให้แบบ เออ มันคุ้มจริง ๆ อ่ะ
เขาจะร้องแล้วนะฮะ เป็นเครื่องยืนยันว่า
มีเสริมไหมคะ
เพราะผมอยากดู EP 2 ครับ คือจะพูดว่ามันเป็นซีรีส์ที่สามารถดูได้แบบว่าหลาย ๆ ตอนติด ๆ กันเลยแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า binge watch ครับผม คือแทบจะรออาทิตย์หน้าไม่ได้แล้วผม ดูยันเช้าได้
คือรู้สึกว่าเชื่อว่ามันมีทุกมิติจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดู BL มาก่อนหรือไม่ดูก็ตามอะไรเงี้ยก็สามารถรับชมได้ เพราะว่ามันเข้มข้นในทุก aspect ของเรื่อง ไม่ว่าเรื่องบู๊เรื่องตลกอะไรเงี้ยเรื่องรักก็สุดในทุกเรื่องครับผม
ครับ
อันนี้คือเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่เราได้ดู
ใช่ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ได้ดูครับ
มันยังไงบ้างความเท่ของแต่ละคนจะได้รู้คือห้ามพลาดเลย
วันนี้บิวไม่ออก บิวดูคนอื่นแล้วเป็นไงบ้าง
ก่อนอื่นก็ต้องอวยคุณคินก่อนเลยครับ
กิเมนเด
หล่อมากๆ
กิเมนเด
หล่อสมชื่อคุณคินจริง
ขอบคุณครับ
คือผมรู้สึกว่าตรงนี้ทุกคนคือมีความเท่ แล้วก็มีมุมของตัวเองในซีรีส์ที่แบบมีความเท่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยพอมารวมกันมันเลยแบบกลมมากๆแล้วก็ลงตัวมาก
ครับ ขอบคุณครับ
เจฟเล่นดีนะ
ไม่มีวันนี้
ก็
มันเหมือนหนัง
คือโปว่าEP 1ที่ทุกคนจะได้เห็นนะก็คล้ายๆที่พวกเราพูดไปนั่นแหละว่าจะเห็นถึงความกลม จะเห็นถึง layer ของแต่ละตัวละครที่ไม่เหมือนกัน และนั่นแหละคือความสวยงามที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องนี้ต่อไปทุกๆ EP อะไรเงี้ย
ครับ
ดูครั้งแรกเราเลยคะรู้สึกแบบ happy ไหมพอใจกับสิ่งที่เราได้เห็นบนจอ
happy
มันมากกว่า
ให้น้ำตาเป็นคำตอบแล้วกัน
เลย
มันมากกว่านั้นมาก ๆ จริง ๆ ครับมัน
ใช่
คือมัน beyond จนไปถึงแบบความตื้นตันนะว่าเฮ้ยวันนี้มันอยู่ตรงหน้าเราแล้วอ่ะแล้วเราสามารถดูมันซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ พอทุกครั้งที่ดูโปเชื่อว่าทุกคนทีมงานที่รวมถึงนักแสดงอ่ะพอดูปั๊บเรามันจะจำได้ว่าอันเนี้ยเราเหนื่อยยังไงซีนเนี้ยแล้วพอไปซีนเนี้ยเราเหนื่อยยังไงกว่าจะมาถึงซีนเนี้ยแล้วพอมันมารวมกันแล้วแบบโอ้โห มันประทับใจแทนพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ pre-production มันเป็นปี แล้วก็ถ่ายภายใน 4 เดือนให้แบบว่าครอบคลุมที่สุดแล้วต้องตื่นมาตี 4กลับบ้านเที่ยงคืนต้องตรวจโควิดทุกครั้งก่อนที่จะเข้าอะไรเงี้ยผมคิดว่านี่แหละsomething pay off แล้วครับ
เหมือนแบบว่าแค่มาแบบ EP แรกแล้วเนี้ยแทบจะมีครบทุกรสชาติเลย
ครับ
ใช่ไหมมันยังขาดอะไรอีกหรือเปล่าที่จะต้อง
ใช่
โอ้
ติดตามต่อ
ขาดเวกัสครับผม
ครับผม
จริงๆตัวละครยังไม่ถึงครึ่ง ยังไม่ถึงมีอีกเยอะแล้ว
ใช่
มีเยอะมาก
ก็ น้ำหนักของแต่ละธีมแต่ละน้ำหนักของแต่ละ layer ของตัวละครก็จะกว้างกว่านี้อีกเยอะมากครับคือความสนุกมัน
มันเพิ่งเริ่ม
มี เพิ่งเริ่มแล้วก็มีทบเข้าทบเข้าในทุกๆ
มันเพิ่งเริ่ม
EP
และ EP ต่อไปก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกัน
ผมจากที่ผมบอกว่า trailer คือน้ำจิ้มอันนี้คือ first appetizer ครับผม
นี่
นี่
อันนี้เป็นแค่เครื่องดื่ม
ใช่อ๋อโอเคเครื่องดื่มเครื่องดื่มครับผม
ยังไม่ถึงจานหลักอีกเหรอ
ยังไม่ถึงเลย
อืม
และอย่างน้องมาโค้ดอันนี้คือเรื่องแรกแล้วเห็นผลงานตัวเองแล้วจากที่ตัวเองเหนื่อยมานานรู้สึกไงบ้าง
ใช่
เออ
ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยว่า <laughs> เหนื่อยจริงๆคือ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าผมคือบ้านผมอยู่ไกลจาก location ผมก็เลยต้องตื่นตี 4แล้วก็ไป
อืม
ถ่ายทำแล้วก็กลับบ้านประมาณตี 1ถึงบ้านแล้วผมก็ต้อง ตื่นตี 4ไปถ่ายถึงตี 1แล้วกลับบ้านอีก ประมาณนี้วนไปเรื่อยๆซึ่งทำให้ผมได้นอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงเอง <laughs> ซึ่งเอ้ยมันเหนื่อยจริงๆแล้วก็แต่พอมัน ได้ดูอ่ะมันหายเหนื่อยเลยครับแบบว่า รู้สึกตื้นตันมากๆอย่างที่พี่โปบอกไปจริงๆเลยครับผมคุ้มค่ามากจริงๆกับการที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้ ผมใช้ชีวิตคุ้มมากผมบอกแค่นี้นะครับ
ครับผม
พี่เขามีแบบว่าเอ็นดูหรือเขาแกล้งไหมคะบาโค้ดสักนิดนึง
เอ้ยมีครับพี่ไม้นี่จะแกล้งผม ไปไหน พี่ไม้เขาชอบแซวผมครับแซวเล่นกันอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเป็นอริกันครับไม่ถูกกัน
อยากให้น้องเข้าใจชีวิตเร็วๆแค่นั้นเอง
ชีวิตที่ดี ดีครับดี
คิดว่าคนดูจะ
ครับ
ได้รับความสุขเหมือนที่เรารู้สึกสุขไหม
เอามานั่งตรงนี้นะ
อันนี้สัมภาษณ์แทนแล้วก็เอ้ยแน่นอนแน่นอนแต่ว่าผมไม่รู้หรอกว่าคนดูเขาคิดยังไงต้องไปดูเอาเองนะครับผม
ครับ
เอางี้ดีกว่า EP 1พรุ่งนี้พวกเราคาดหวัง feedback หรือคาดหวังอะไรยังไงบ้าง
ผมคาดหวังให้คนมีความสุขจากซีรีส์เรื่องเราใน EP 1ผมคาดหวังแค่นั้นเองถ้าส่วนตัวนะครับแค่นั้นเอง
อืม
คนอื่นๆหน่อยค่ะ
ผมก็คาดหวังให้คนดูได้รับความสุขความตั้งใจที่เราแบบอยากจะบอกเขาความกลมของตัวละครนะว่าเราสามารถเป็นได้ทุกแบบที่เราอยากจะเป็นคล้ายๆกับพอชที่อยู่ในเรื่อง เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้อะไรเราอยากทำอะไรซึ่งโปคิดว่าอันนี้น่าตอบโจทย์แฟนๆที่เขากำลังแบบค้นหาตัวเองอยู่ เขากำลังแบบถามตัวเองว่าช่วงนี้โควิดมันยากมากเลยอะไรเงี้ยโปว่าตัวละครพอชจะเป็นหลักให้เขายึดได้อะเพราะแม้แต่โปดูเองโปก็แบบมันไม่ได้เห็นตัวเองอ่ะมันเห็นพอสจริง ๆ ที่แบบ เฮ้ยเขามีหลากหลายความรู้สึกเลย แล้วเขาเป็นนักสู้มากนะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูจริง
ครับผมอยากให้แฟนๆหลังจากที่ดูเนี่ยครับ มีความรู้สึกคล้ายๆผมก็คืออยากดูอีกครับผม อยากติดตามต่อไปเรื่อยๆจนถึง EP ที่ 14 เลยครับผม
ครับ
ส่วนผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขหลังจากที่เรารอกันมาค่อนข้างนาน แล้วก็มันถึงจุดสิ้นสุดการรอคอยแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็น วันแรกของการ on air ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมครับ
ครับ
ครับ ส่วนเจฟอยากให้เขารู้สึกเหมือนที่เจฟได้นั่งดูเมื่อกี้ มัน overwhelm มากจริง แล้วก็ อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้มันเข้าไปเติมเต็มอะไรบางอย่างในตัวทุกคนที่ดูเหมือนที่มันเติมเต็มผมจริงๆในวันนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่านี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้น
ครับผมก็ทุกคนเขาก็ อยาก ให้ซีรีส์เรื่องนี้ ให้ทุกคนกดเข้าไปดูนะครับ ผมก็อยากเช่นกันแบบว่า อยากให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรยังไง ผมเป็นยังไงทุกคนเป็นยังไงนักแสดงเป็นยังไง ก็ ถ้าไม่ดีตรงไหนหรือว่าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
ครับประมาณนี้
แต่ว่าใด ๆ ก็ตามคือพวกเราอาจจะรับรู้ได้ไม่หมด ดังนั้น สามารถอัดคลิป reaction หรือว่าแบบเข้ามาพูดคุยกันใน Twitter Instagram หรือโซเชียลใด ๆ ก็ตามมาพูดคุยกัน เพื่อที่พวกเราจะได้รู้ว่า เฮ้ย เขาชอบสิ่งที่เราแบบตั้งใจอยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยมาแชร์กัน
แล้วเราก็เข้าไปอ่านทุกครั้งเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็มีรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้เห็น
ใช่ใช่
ปิดท้ายแล้วกันให้คะแนน EP แรกที่เราดูเมื่อกี้กี่คะแนน
เต็มเท่าไหร่ครับ เต็มเท่าไหร่
เต็ม10เต็ม10
อ่ะเท่าไหร่
เท่าไหร่ ตอนนี้เหมือนคอมพิวเตอร์กดตัวเลขแล้วมันรวน <laughs> ตอบไม่ถูกแต่ ผมเอาเป็นว่าผมมีความสุขมาก ถ้าให้คะแนนของความสุขคือผมให้10และผมคิดว่าความสุขที่ เราทุกคนได้รับตั้งแต่ตอนถ่ายจนถึงตอนดูตะกี้จะส่งไปถึงคนดูทุกคน ครับ ผมให้เต็ม10ครับ
ผมให้ 9 อีก 1%ให้กับแฟนๆ เติมเข้ามาให้เต็ม
โอ้โห
โอ้ย
ตอบไม่ถูก
พี่ไบเบิ้ล
อ๋อครับผมให้ 9.8 ครับผม
ทำไมถึง
ทำไมครับ
เพราะว่าอีกจุดหนึ่งกับอีกจุดสองอ่ะขาดผมกับบิว
เอ้ย
ผมให้10เต็มแล้วกันครับสำหรับตะกี้
กดดันแล้วต้องคิดคำตอบให้ดีแล้ว ผมให้ 20 แล้วกัน เพราะรู้สึกว่าแบบมันดีเกินที่เรา expect ไว้มาก แล้วก็รู้สึกว่าการทำงานหนักที่เราแบบทำมาตลอดอะไรเงี้ยมัน pay off จริง แต่ว่า EP ต่อไปมันก็จะมี 30 40 เต็ม 10 ไปเรื่อยๆครับ
ครับ <laughs> ของผมเนี่ยคือ100แล้วกันเลยครับ
อ้าวเกทับเหรอ
ใช่เกทับ
เราเดิน
อ่ะ30พอ30
โอเค
ไม่เพราะว่าคือผมรู้สึกปลื้มปริ่มจริง ๆ แบบอยากขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณพี่ปอนที่แบบให้เกียรติผมมาอยู่ตรงเนี้ยครับ แล้วก็ได้มาแสดงอยู่กับพี่ๆทุกๆคนครับพี่ๆน่ารักมากๆ คือทุกอย่างมันเกิดจากแบบทุกอย่างมันรวมบวกกัน ก็คือพี่ๆทุกคนเลยครับผม
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ฝากเลยค่ะ
ก็ฝาก KinnPorsche The Series นะครับ ทุกวันเสาร์5ทุ่มที่ช่องวัน31แล้วก็มี rerun เวอร์ชัน uncut ลาฟอเต้ที่ไอฉีอีรวมไปถึง UNEXT ครับไอฉีอีนี่คือเวลาเที่ยงคืน uncut มันจะลึกซึ้งมากกว่าเวอร์ชัน uncut เยอะแน่นอน แต่ไม่ uncut ก็ดูก็มีความสุขแน่นอนอ่ะโปฝากต่อ
ครับเราเดินไปด้วยกันนะครับ
ครับ
มีความสุขไปด้วยกัน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับผม